หอทดสอบในรอบนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงบอสนะครับในชั้นเลขคู่นะก็จะมีอีกชั้นหนึ่งก็คือชั้น 12 นะครับเป็นเจ้าหนูผีโคโค่นะหนูสายฟ้าเนี่ยมาพร้อมกับพรรคพวกอีก 4 ตัว เดี๋ยวชั้นนี้นะครับก็จะไปแสดงวิธีการผ่านให้ดูนะครับ แต่ว่าจะบอกนิดนึงว่าในทั้งหมดอีก 10 ชั้นต่อมานะครับที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นชั้นที่ 14 นะครับยังคงเป็นโนโฮแล้วก็ 16 ยังคงเป็นสไปค์8นะครับยังคงเป็นเดลโลนแล้วก็ 20 ยังคงเป็นคิสอยู่นะ แล้วก็ชั้นระหว่างกลางก็น่าจะมีการเคลียร์ที่ไม่ยากเท่าไหร่โดยเฉพาะชั้น 15 กับชั้น 13 นะ มันจะมีเงื่อนไขพิเศษถ้าเกิดคุณสามารถจะเคลียร์แบบง่ายๆนะ เพราะว่ามันเป็น O7 Knight นะครับอย่างจูริพายแล้วก็จะมีจูริกับโรซี่เนี่ย ยังอยู่ในเงื่อนไขที่ว่า สามารถเก็บได้ง่ายๆนะครับด้วยทีม Red อยู่ แต่ว่าในเหรียญสุดท้ายที่เป็นเหรียญ6เหรียญเนี่ยมันจะต้าน Death นะครับผมก็เลยทำได้แค่ 5 เหรียญนะ จะบอกว่าใช้ทีมที่เป็นทีม Death ปราบง่ายมากอากิร่าคิสนะครับเฮเรเน auto heal เนี่ยแล้วก็เอาตัว อย่างเจ้าลีน่านะครับมา heal กับต้านทานผล จะมีเงื่อนไขที่เป็น 5 เหรียญนะครับก็คือหลับไหล2 turn เนี่ยสามารถเอาซาร่านะครับมาต้านได้นะ ก็จะบอกว่าผ่านง่ายมากทั้ง 2 ชั้นนะครับ 13 แล้วก็ 15 ด้วยทีมนี้เลย ส่วน 6 เหรียญของทั้ง 2 ชั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องมีตัวแบก damage ระดับหนึ่งนะ อย่างน้อยๆก็คาย C6 เนาะ ทีนี้มาพูดถึงชั้นที่ 12 กันนะครับ เจ้าหนูผีที่เป็นโคโค่เนี่ย ก็คือตัวหัวหน้ามันนะครับเลือด 360,000ในส่วนของ skill หลักๆที่ต้องระวังไว้นะครับ จะเป็น skill 60 วินะครับวิชานินจาแฮมสเตอร์เนี่ย เมื่อใช้นะครับจะพรางตาก็คือไม่โดน damage นะ ไม่ว่าจะเป็นกระจายหรือแบบเดี่ยวนะครับจะไม่สามารถเล็งเป้ามาได้เลย แล้วก็จะไม่ติด debuff ด้วย พร้อมกันนั้นนะครับมันจะทำการชุบชีวิตพรรคพวกขึ้นมาได้ทั้ง 4 ตัว แล้วก็มีการ heal ตัวเอง 10%อีกท่านึงจะเป็นท่าที่ใช้เรื่อยๆนะครับโจมตีเป้าเดี่ยว 1 ครั้งค่อนข้างแรง ถ้าเกิดมาอยู่ในสถานพรางตา ก็คือพรางตาจะปิดได้ก็ต่อเมื่อเราจัดการหนูลูกน้องมันนะทั้ง 4 ตัวได้ HP ประมาณ 42,000นะครับ ถ้าเกิดปลดพรางตาได้ท่านี้จะไม่แรงนะครับ แล้วก็จะมีไฟช็อต หนูทั้ง 4 ตัวสามารถแปะไฟช็อตได้ทั้งหมดนะฉะนั้นต้องเอาโคอี้มากันนะครับ นอกจากนั้นหนูทั้ง 4 ตัวนะครับจะมี passive เพิ่มโจมตีเวทโจมตีถือว่าค่อนข้างแรงอยู่ แล้วก็ต้านทาน damage เป้าเดี่ยวต้องใช้ damage หมู่นะครับถึงจะจัดการฝูงนี้ได้ อันนี้ขอพูดถึงตามลำดับก่อนนะครับ ก็หลักๆเลยจะมีตัว damage 2ตัวที่ผมแนะนำในหอเนี่ยจะมีเบริก้านะครับอันนี้ผมทำ C2 ไปแล้ว เพราะว่ามันจะมีเพิ่มปริมาณความเสียหายเวทนะครับ ในหอมีอัตรา crit ตั้งต้น 33 สามารถทำเป็นเซตตีบอสได้นะครับ เพราะว่าศัตรูทั้งหมดจะเป็นบอสนะครับเนี่ยก็คือมีขวาบนเป็นรูปตัวปีศาจแดงๆนะครับ ถ้าทำเซตตีบอสก็ทำอัตรา crit ให้อยู่ที่ 67%นะนี่ผมยังทำไม่ถึงนะ ต่อให้บวกแหวนแล้วนะครับ ก็เฉียดๆไปเพราะว่าต้องการพวก damage เพิ่ม พวกโจมตีนะครับ จุดอ่อน แล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage critical ซึ่งถ้าเกิดทำ critical ได้เต็มนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถปิดได้ด้วย 2 ชุด แต่ว่าจะมีเงื่อนไขก็คือว่าไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเกิดจะผ่านแบบ 3 ดาวคิดว่าเราจะต้องใช้ C เยอะกว่านี้นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็น damage หมู่นะ หลาย ๆ ตัวนะครับคายก็ใช้ได้คายผม C0 ไงก็เลยเอามาเป็น damage เสริมนะครับอยู่แถวหน้า ถ้าเกิดมีก็จะเป็นที่เขาใช้กันนิยมใช้กันนะครับ พวกหลัก ๆ เลยก็จะเป็นพวกคายนะ คายแรงๆแล้วเขาจะต้องมี damage เดี่ยวตัวหนึ่งเอาไว้ปิดเจ้าหนูนะเวลาจัดการลูกได้4ตัวเนี่ยมันจะเปิดพรางตาก็สามารถเอา damage เดี่ยวทุ่มไปได้นะที่เห็นใช้กันก็จะเป็นพวกคายแล้วก็บางทีก็มีพวกไทโอเพิ่มเติมนะครับก็ในหลักการก็จะเป็นการมีตัวที่เป็น damage หมู่นะครับเอาไว้ปิดลูก4ตัวก็คือต้อง damage 4เป้าขึ้นไปนะแล้วก็ damage เดี่ยว1ตัว ซึ่งในระดับ6เหรียญที่เห็นเขาใช้กายภาพเพราะว่า ในระดับ6เหรียญมันจะต้านเวทนะครับ อีก2อันก็จะเป็นการทำให้ status ศัตรูสูงขึ้นนะครับแล้วก็โจมตีแรงขึ้น อันนี้ก็คือโจมตีท่าที่แรงๆจาก1เป้าเป็น5เป้าแล้วก็อันนี้นะครับไม่สนป้องกัน ก็ด้วยตัวเท่าที่มีตอนนี้นะครับผมพาผ่านได้แค่2เหรียญนะก็จะมีโคอี้ต้านไฟช็อตนะครับ เซตบล็อก HP ตามบล็อกแหวนบล็อก แล้วก็ลีน่ามา heal หลักๆของลีน่าเนี่ยผมจะเอามาเพื่อ heal ตัวที่เป็นโจมตีปกตินะเพราะว่าจะพยายามไม่ใช้ skill เพราะว่ามันจะมี loop การวนก็คือต้องฆ่าลูกน้องมันแล้วก็จากนั้นก็คือไปจัดการตัวไอ้ตัวหนูบอสนะครับแล้วก็เลยจะไม่มีจังหวะไป heal นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอัพ skill ที่เป็น heal auto จากการโจมตีปกติได้ก็ยิ่งดีนะลีน่าก็จะเป็นบล็อกนะครับ HP เปอร์เซ็นต์อัตราบล็อกแหวนบล็อก แล้วก็ตัวที่โจมตีเดี่ยวหลังจากที่สังหารลูกหนูนะครับ4ตัวได้ก็จะเป็นตัวเป้าเดี่ยวดีสุดจะเป็นปาสคาวถ้าจะเก็บเหรียญแบบ5เหรียญลงมานะตัวนี้ใช้ได้ แล้วก็เหมือนกันนะครับคายก็มาปิด damage เผื่อว่าเจ้าเบริก้าปิดลูกหนูไม่ได้ภายใน2ชุดนะก็มาเสริมแล้วก็ช่วงที่ cooldown นะครับมันไม่ต่อเนื่องเนี่ยก็ใช้เป็นคายอัตาคิ เนื่องจากว่าใช้ทั้งกายแล้วก็เวทนะครับก็เลยใช้เป็นอีกานะ แล้วก็เริ่มมาด้วยปิด2ชุดนะครับบนล่างของเบริก้า ปิดหนูได้แล้วก็ไปโจมตี บอสต่อ วน loop ไปเรื่อยๆนะครับ
เอาไปกินซะ เจ้าจะได้เห็นความภาคภูมิใจของนินจา
มันจะพรางตานะ
โดนเปลวเพลิงสีดำเผาเป็นเถ้าไปซะ
โดนไปซะ
อุกกาบาตถล่ม
ถ้าเกิดปิดไม่ลงนะเขาก็ต้องใช้ของเจ้าคายเสริมเข้าไปนะ อันนี้ C2 นะครับ อันนี้ปิดลงพอดี แต่ว่าใช้ไปแล้วนะ เพราะงั้นก็เนี่ยจะมีเวลาในการยิงหนูนะครับตัวบอสเนี่ยก่อนที่มันจะใช้ skill ตัวนี้นะ
จงสิโรราบพลังแห่งการ
ยิงได้จนกว่า skill cooldown skill แรกจะวนมานะครับ แล้วมันจะใช้ skill เดียวก่อน การปรับจาก2เหรียญเป็น3เหรียญ4เหรียญ5เหรียญเนี่ยทำให้ status มันสูงขึ้นเรื่อยๆนะก็คำนวณดูว่าคุณมีตัวระดับประมาณไหนนะ
เอาไปกินซะ
แล้วถ้าเกิดมันคืนชีพปุ๊บก็ต้องวนกลับมา
เจ้าจะได้เห็นความภาคภูมิใจของนินจา
นะครับ skill หมู่ต่อ
เคยเห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่าล่ะ
เรียกลูก skill หมู่นะครับพอลูกหมดใช้ skill เดี่ยววนกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ
ฮะ กล้าหยุดฉันงั้นเหรอ อุกกาบาตพุ่งชน
ถ้าเกิดปิดได้เร็วก็จะสามารถเข้าโจมตีบอสได้เร็วนะครับ
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
ฮัท
ความมืดอันเปล่งประกาย
อันนี้จะข้าม phase อ๋อไม่ข้ามไม่ข้าม
เจ้าจะได้เห็นความภาคภูมิใจของนินจา
แต่บางทีถ้าเกิด cooldown ของ เบลิก้ามันกลับมาไม่ทันนะก็ต้องใช้คายเพิ่มเข้าไปอย่างนี้นะเบลิก้ามันจะโจมตีปกติในหอนะครับลด cooldown skill ได้ด้วยบางทีก็จะมีช่วงที่ มันขาดช่วงได้นะ
โดนเปลวเพลิงสีดำเผาเป็นเถ้าไปซะ
ถ้าขาดช่วงเงี้ยเราก็จะได้โจมตีเป้าเดี่ยวนะครับใส่บอส น้อยหน่อยอาจจะแค่ครั้งเดียว แล้วก็อย่างที่บอกนะครับเราพยายามจะไม่ใช้ตัว heal นะเพราะมันทำให้เราเสีย turn ทำให้เราเสียโอกาสในการตีบอสนะครับ ผมก็เลยเอาลีน่าที่เป็น up skill มาแล้วอะโจมตีเดี่ยวเพื่อ heal ไปนะครับ
จงสิโรราพลังแห่งการทำลาย
เอาไปกินซะ เจ้าจะได้เห็นความภาคภูมิใจของนินจา
ลงโทษประหาร
โดนไปซะ
ที่นี่ เป็นหลุมศพของแก
เอาไปกินซะ
เคยเห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่าล่ะ
ซึ่งจะบอกว่าถ้าเกิด damage คุณพอคุณใช้คายสมมติมี C6 ตัวเดียวเนี้ยก็เป็นตัวยืนได้เลยนะในการปิดลูก แล้วก็ตัว damage อีกตัวมา
กล้าหยุดฉันงั้นเหรอ
damage เดี่ยวอีกตัวมาเพื่อปิด
อุกกาบาตพุ่งชน
เนี่ยนี่คือไม่ทันนะครับ
เจ้าจะได้เห็นความภาคภูมิใจของนินจา
ถ้าไม่ทันก็จะไม่ได้ตีสักครั้งนะ
เอาไปกินซะ
อันนี้ก็คือ skill cooldown หมดทุกอันนะครับอาจจะแวะมา heal สักครั้งหนึ่งเพราะว่าเรายังมีเวลานะ200 turn ขอแค่ให้ปิดได้จบก่อนที่ turn จะหมดอะ
ข้าจะส่งไปยมโลกเอง
จริงๆ turn นี้คำนวณแล้วว่ามันไม่สามารถปิดได้หมดก็รอให้มันชุบชีวิตอีกรอบก็ได้ อาจจะ buff ไปก่อน
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
แล้วรอให้มันชุบใหม่แล้วค่อยตีทีเดียวก็ได้นะครับ
ความภาคภูมิใจของ
แล้วแต่คำนวณ turn กันดีๆแล้วกัน
โดนเปลวเพลิงสีดำเผาเป็นเถ้าไปซะ
สำคัญคือหลังจากที่มันใช้ skill ชุบอะจัดการได้หมด แล้วก็ได้ตีบอสกี่ครั้งก็นั่นแหละขึ้นอยู่กับ damage ของเราที่มีนะ
อุกกาบาตถล่ม
อันนี้ก็เป็นตัวสำคัญนะ เพราะว่าโจมตีปกติมันทำให้เกิดโซ่เด้งนะครับ ก็อาจจะไม่ต้องเสีย turn ในการโจมตี
ดูให้ดี พลังของจักรพรรดิ
จบนะครับเรียบร้อย skill สุดท้ายใช้ skill เดียวก็ได้โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็แค่วิธีการผ่านแล้วกันเนาะส่วนคุณจะทำได้กี่เหรียญอันนี้แล้วแต่ว่า คุณจะมีตัว damage เยอะขนาดไหนนะครับ ถ้าเกิดเนี่ยอันนี้มันเพิ่ม damage 5เป้าไงก็เลยทำให้เบริก้าเปลี่ยนใน2ชุดได้ด้วย C2 นะ แต่ถ้าเกิดเนี่ยเอาออกปุ๊บเนี่ย damage แบบหมู่อ่ะคุณก็ต้องพึ่งของตัวละครที่มันเป็นหมู่นะครับให้เพียงพอ อย่างน้อยก็คือไม่ควรจะเกิน3 damage อ่ะ3 skill อ่ะไม่งั้นเราจะไม่มีโอกาสในการยิงเป้าเดี่ยวใส่บอสนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการผ่านทั้งหมดเท่าที่นำเสนอนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ